ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มาหาจับแมงดาเหมือนกัน เหมือนเดิมครับครับติดไฟไว้กันครับด้านหลังครับผม ก็วันนี้ก็ฝนตกแต่ตกไม่ค่อยแรงนะครับ คอยดูผลงานกันครับว่า จะได้สักกี่ตัวครับผม ครับเจอ กิ้งก่าครับผม ไม่ใช่ตุ๊กแกนะครับกิ้งก่า กิ้งก่าตัวใหญ่มากครับผม นี่ครับ ทุกวันนี้บ้านผมหายากเลยนะครับ หรือว่ากระป๋อมนะครับผม <laughs> โอเคไม่กวนครับปล่อยเขานอนครับผม เราไปลุ้นแมงดากันดีกว่าครับ ครับ มาแล้วครับมาแล้วเริ่มลงแล้วครับผม จริงได้สามสี่ตัวแล้วครับยังไม่ได้ถ่ายครับนี่ครับ ลงคู่ครับลงตรงนี้ตัวหนึ่ง หาแป๊บหนึ่งครับผม นะครับนี่ครับ จับนิ่งเนี่ยค่อนข้างจะหายากครับถ้ามันจับนิ่งอย่างเงี้ย อนุญาตจับครับ นี่ครับ ผมนั่งอยู่โต๊ะข้างๆเลยครับนี่ โต๊ะข้างๆเลย เหมือนมีแค่ถนนครับอีกตัวนึงครับเดี๋ยวดู นี่ครับผม กระถนนต้องรีบครับ รถมาเหยียบมากครับผม ตัวนึงครับ ส่วนมากจะมาจะมาเป็นคู่ๆนี่แหละครับ ไป เก็บครับ ลงมาอีกตัวแล้วครับนี่ ตัวเมียครับไข่เต็มท้องเลยครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เนาะ ตัวไข่ โอเคครับ เก็บครับ <coughs> ครับลงกลางถนนครับผม นี่ แมงดาจับครับ เสียงลงตรงนี้นะครับตุ๊บนะครับผม นี่ครับเดินอยู่นี่เดินอยู่นี่ จับครับ โอ้ตัวนี้ตัวดำไปดำปีเลย <laughs> นี่ครับตัวนึงครับผม นี่ วิ่งไปไหน ครับ เพิ่มอีกหนึ่งตัว ลงมาอีกหนึ่งครับผม ตัวแดงโล่เลยครับ มาจะดงบ่อตัวนี้ <laughs> ครับตัวหนึ่งครับผม ลงอยู่ก็ ลาดยาง ตัวเมียครับ ไข่ดีครับผมตัวนี้ ไปลุยต่อครับ นี่ครับ <laughs> ลืมบอกไปเนาะ ว่าวันนี้ จับสองจุดนะครับ เพราะว่าพี่พี่เขาไม่สบายครับผม เลยผมเลยมาจับแทนครับ พี่เก๋ครับผม มาจับแทนจับแบ่งกันเนาะ โอเคครับ นี่ตัวนึงครับ ไม่จับก็เสียดายครับผม <laughs> ไม่มาจับก็จะเสียดาย คือมาจับครับ ครับ เจอแล้วครับผมนี่ นี่ครับ ตัวหนึ่ง ยิบยับยิบยับอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งครับผม นี่ สองตัวครับ ดูสิมีอีกไหม เสียงอยู่ข้างในปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสียงข้างใน แต่หาไม่เห็นครับ เสียงมันคานอยู่ครับ แต่ว่าหาไม่เจอ จะเจอเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกครับ ครับมาดูจุดที่สองครับผม เดี๋ยวมาดูต้นข่อยครับนี่ลงมาแล้วครับนี่ ต้นข่อยต้นข่อย มาแล้วครับ อืมนั่น โอ้มาถึงก็ลงพร้อมกันเลยครับนี่ ติดๆเลยครับ นี่ครับกำลังถ่ายตัวนี้ตัวนี้สวนมาเลยครับนี่ อ่ะฟุกแล้วครับสองตัวครับผม เออ <laughs> ครับ ต้นกระโพดยึกยักยึกยักยึกยักไปเดี๋ยวอ้อมไปดูกันครับว่า ใช่แมงดาไหม ปึ๊บปึ๊บ ไหน นี่ แถวนี้ นี่ครับตัวมันครับผม โอ้ตัวแมงดาครับไม่ใช่ตัวมัน มันปีนพอไปถึงยอดปุ๊บมันก็บินครับผมก็ไม่ได้จับจ่อย <laughs> เอาจับคนครับ อีกแล้วครับต้นข่อยอีกแล้วครับ ชุดหากินของผมเลยครับต้นข่อยครับ ตัวที่สี่ครับผมนี่ โอเคจับครับ นี่ครับกระติกอันนี้ ในขวดนี่เป็นแมงมันนะครับ ดู โอ้ มันคือกันตัวนี่ โอ้สุดยอดครับ ครับเสียงมันตกอยู่ ไหน โอ้เจอแล้วครับ นี่ จับครับ แมงดา แอร์ละบินโอ้ฉากไป เป็นแมงคามครับผม หาแมงดาก่อนครับเดี๋ยวแมงคามเราค่อยจับทีหลังครับแมงคามมัน ไม่ไปไหนแล้วครับมันวนอยู่กับไฟนี่แหละ แต่แมงดาถ้าไม่จับอ่ะมันจะบินไปของคนอื่นนะครับ จับแมงดาก่อน ไงล่ะเสียง เสียงอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวดู ไงล่ะ ไม่เห็นครับ นะเดี๋ยวเห็นได้ถ่ายดูครับ พอกดวางปุ๊บเจอปั๊บครับ นี่ เออ จับครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาตีสองครับผม ก็ลงอยู่เรื่อยๆครับ นี่ ตัวนึงครับ อีกตัวนึงครับผม นี่สองตัว นี่ครับ ผลงาน จุดของพี่เก๋ครับผม อันนี้มาจับแทน เสียง ลงไหม ไม่ลง ลงแล้วครับ นี่ จับสายไฟ เรื่อยๆครับผม ดูยาวๆเลยครับจนนี้ จะมีไหม นี่ อีกแล้วครับ รถเหยียบ มีอีกไหม อะไรล่ะ โอ้แมงมันครับ โอเคครับ โอ้ เอาก่อนครับผม เห็นอีกตัวครับ เดี๋ยวจะเพี้ยครับ อีกตัวนึงครับ อ่ะเดี๋ยวปิดกล้องก่อนครับผมจับก่อน หมุดไปนู่นแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นเวลาตีสามครับ แมง เลือกลงครับผม ก็ ง่วงนอนแล้วแบตหมดด้วยครับ ก็จะ ถอด ตัวกลับบ้านครับผมเก็บ ของกลับบ้านครับ โอเค กลับบ้านกันเดี๋ยวไปเดี๋ยว ก่อนจะกลับเดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ถอดเก็บกลับบ้านครับ นี่ครับผลงานของ ไฟพี่เก๋ครับผม เดี๋ยวมานับดูครับว่าได้สักกี่ตัวครับผม สรุปครับผม ไฟพี่เก๋ได้เจ็ดสิบหกตัวครับผม ตีสามเนาะ แต่อยู่ก็น่าจะถึงเก้าสิบแล้วครับแต่นี่ ง่วงแล้วครับไฟหมดด้วยครับผม โอเค เก็บครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เอาไปแบ่งแกเนาะ นี่ครับของผม ก็อยู่พอๆกันเลยครับประมาณเจ็ดสิบเหมือนกันนี่แหละครับ ไม่ได้ผมไม่ได้จับเองเนาะเป็นคนจับ โอเคครับผม กลับบ้านกันครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผม เซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ แต่ด้วยแมงดาครับผม